วันนี้เราก็มาทำแกงป่ากันนะคะ แกงหมูสับ แกงป่า แกงหมูมะเขือนะคะ นี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วค่ะ แกงป่านะคะ แกงป่าแบบแกงบ้านๆนะไม่ใส่กะทินะคะ ตอนนี้ เราก็ จะใส่ผักแล้วนะคะ นี่ค่ะ กำลังเดือด เดี๋ยวเราใส่ผักนะคะ นี่นะคะ ผักเราก็มี มะเขือพวง ถั่วฝักยาวนะคะ ผักรวม แกงป่าผักรวมนะคะ สมัยนี้จะไม่ค่อยมีคนทำอย่างนี้ นานๆจะเจอสักที ส่วนมากเขาจะไม่ใส่ผักรวม เขาจะใส่แค่ที่ชอบ แค่นั้น เสร็จแล้วเราก็มาใส่ผักกันนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ ใส่น้ำเดือดนะคะ ใส่น้ำเดือด น้ำกำลังเดือดๆใส่ผักจะได้ไม่ดำนะคะ เสร็จแล้ว เราก็ รอให้มันเดือดอีก พอมันเดือดอีกสัก5 นาทีนะคะ พอ5 นาทีแล้วก็ เราก็จะมาใส่ผัก นี่ผัก โรยหน้านะคะ ก็จะมีพริกอ่อนกะเพรานะคะ แล้วก็ใบชะพู ใบชะอม แล้วก็เห็ดนะคะ แต่ในนี้ไม่มีเห็ดกับใบชะอมนะคะ ที่บ้านมีแค่ใบชะพูนะคะ ก็เลยใส่แค่ใบชะพูแล้วก็พริก แล้วก็กะเพรา คือว่าใส่เท่าที่มีนะคะ แล้วเราก็ รอน้ำเดือดก่อนนะคะ เดี๋ยวพอน้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่นะคะ เดือดแล้วนะคะ นี่พอเดือดแล้วเราก็จะใส่ใบกะเพราพริกอ่อน ใบชะพูแล้วนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ลงไปนะคะ นี่ แล้วก็ใส่ลงไป นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ เรา ล้างน้ำไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เวลานั้นเราก็ใส่ง่ายๆนะคะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ กด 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 กดหน่อยๆ กดหน่อยๆนะคะ นี่ค่ะ แล้วคราวนี้เราก็จะรอให้เดือดนะคะ นี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ นี่ค่ะ หมูสับนะคะ แกงป่าหมูสับนะคะ เราก็จะได้ แกงป่า หม้อเล็กๆสำหรับ กินที่บ้านนะคะ ทำขายก็ได้นะคะ ถ้าใครชอบก็ทำขายก็ได้นะคะ ใช้น้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ พริกแกงเผ็ดแล้วก็ผสมน้ำพริกแกงอ่อมนะคะ แล้วก็จะอร่อยนะคะ ก็จะนัวค่ะ ถ้าใส่แกงเผ็ดอย่างเดียวมันก็จะโดดค่ะ ถ้าใส่พริกแกงอ่อมไปด้วยมันก็ จะนัวนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ หอมฟุ้งเลยค่ะ จัดไปนะคะ กับข้าวร้อนๆนะคะ อร่อยค่ะ กินแล้วบอกต่อนะคะ ถ้าชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากดูย้อนหลังด้วยนะคะ จะได้ผ่านกดสร้างรายได้นะคะ ตอนนี้ยังไม่ผ่านนะคะ ยังเหลือตั้งเยอะเลย ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ช่วยดูคลิปให้จบด้วยนะคะ